ไปแล้วดอแดะดอแดะดอแดะไปแล้ว ป๊าดเท่าเราหลงดีใจว่าเพิ่นซื้อน้ำบักพร้าวมาให้เหลือมใช้กับแน่นผู้ละขวด ถือมาเต้นนี่แล้ว อุ้ย สีชมพูเหมือนกันเลย
น้ำมะพร้าว
อุ้ย
อย่างไรเดียว
<laughs> พี่ๆเป็นอากาศอีกแล้ว <laughs> แงนลูกสาวก่อน โอ้ย สู้เฮ็ดบาปน้อง <laughs> หัวกัด
โอ้ย
อันรวยล่องพื้น
<laughs>
เฮ็ดบาป
ทำบาปโลภะอุ้ย
ทำบาปบ่โล
ทำบาปบ่ลง <laughs>
เดี๋ยวว่า
นั่งให้เอื้อยนั่งนั่ง เออเลิศ
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปซื้อฝากโอ้ที่แรกอ่ะ
ฮะ เออข้อยก็ว่าเราสิซื้อมาฝากเฮา
อันเนี้ยอันเนี้ยโอ้ยปอบเผาเลย
อะไรน้ำมะพร้าวเหรอ
<laughs> เออ
เอาน้ำมะพร้าวเขาบอกกินเองเนาะมันเหลือไปแล้วมา
<laughs> ว่าดีให้มันเหลือพะนะ นะ แม่อันนี้เขากองคือสำอาง
มีอะไรมาให้
เฮ้ยมีอะไรมาให้พะนะ
ขี้กันมือสองอยู่
เม็ดละห้าบาท
คิดตันมือสองนี่ละบอมีอัน
ไม่ได้เอาให้ค่ะขาย
<laughs> เม็ดละห้าบาทดิ
มันมี มันมีอันใหม่อยู่พี่มันเหลือ
ปาด
ถ้าไม่พอค่อยอันนั้น
แท้เลยตี
กระจก เกรดเอ
มันคือเหลี่ยมงามแท้
เหลี่ยมนะเนาะมันอันนี้
เอามาเบิ่งอะ ปาด
เกรดเอ
ของใหม่ตัวนี้
อันนี้มือสองแต่ว่ายังเหลือมอยู่เลย
โอ้ยอย่าว่ามือสองดอกของข่อยมือหนึ่งก็ยังบ่ได้เหลื่อมซ้ำเจ้า
อันนี้มือแรก อันนี้มือแรก อันนี้นี่นี่มือสอง
โอ้ยเหลื่อมปานนี้ล่ะ
เนี่ยมือสองแบบเหมือนใหม่เลยอ่ะ เพราะแม่นเม็ดแท้ติ
เอ้ยแกะออกจากสูตรร้อยเมตรนึง
รอยนี้
คนอิหยังลงร่องพื้นไปพร้อมเหงือกก็ฟดออกพร้อม อันรองพื้นก็สู้หน้าแต่ว่าหน้าก็สู้กลับนะแม่เฮ็ดบาปให้
อันนี้อันนี้ปักข้างบนนะเม็ดใหม่
เออ เอาไปให้พี่นางปักเลยมันจังได้ใส่มื้อนี้
อันนี้ใส่ได้ไหม
อะไรหรอ
ป๊าด เจ้าสั่งมาให้น้องอ่ะ
พี่ทำมาตั้งแต่ ปีที่แล้วพี่ไม่ได้ใส่
เดี๋ยว เดี๋ยว อันให้คอยขออนุญาตจับก่อน
พี่เทพบอกว่าอันนี้อะไรก่อน
เจ้าสิสั่งมาหยังมันของผู้หญิง
บ่ได้เอาไอ้สั่งตอนใส่ชุดสีแดงเนี่ยมันเป็นแขนกุด
เหรอ
เออแล้ววันนี้มันก็บ่ได้ใส่แล้ว
ป๊าด
ก็เลยแบบว่า
ลาดต้นแขนพี่น้อง
เอาไว้ก็ไม่ได้ใส่ก็เลยมาให้น้อง
แม่นเจ้าใส่มันก็บ่คือมันเป็นลายผู้หญิง เท่าอันนี้
เดี๋ยว จะลมแขนอยู่ไหม
หลม
แขนหนูกับบอได้ใหญ่ดีละ
อืม ซุบเข้าไปดู
หรือว่าแขนหนูใหญ่
ไม่ละ
ใส่บ่ได้
มันก็ต้องกระชับสิ สิป๊าด
เม็ดแท้ได้นี่
เฮาเปสุดน้องเพิ่นย้านน้อยหน้าเพิ่นเอาเครื่องเพชรมาเปน้อง สะออน
ไม่มันไม่พี่ไม่ได้ใช้แล้ว
อ่าพี่ก็เลยจะมาขายต่อ
มันเอาไว้เออ เงินเลย
พี่ เอาตรงๆนะที่พี่จะมาขายต่อ
รถแรงแจก
กูสวน ใส่เบิ่งแน่ ให้แม่นให้แม่ยายนี่กันต่อย่อยอันนี้ลงไปอีก
บอบอพอแล้ว
บ่เอาลิกยิกนี่บ่
เออ
เข้าใจอยู่ช่วงนี้มัน
พี่น้องบักสวยเลย
นี่ยังกับเป็นเงินเป็นทอง
เอางามเด้นางใส่โลด เจ้าดองไว้เฮ็ดหยังเป็นปี
สองปี
อ๋อ
สอง
ดองไว้ทาน้องนะ
อืม
ดองดองไว้เพื่อรักแท้อุ้ยเอาไปให้เล่าอันนั้นเลย นี่ให้เล่าเฮ็ดช่วงอันนี่ร้อยเมตรนี้แป๊บเดียว เตยลากอะได้ใส่แล้ว
ที่แรกอันเอาอันนี้อันเดียวแม่แดงแล้วเอามาขายให้อันเดียวก็เลยว่าโอ้ใส่ผู้ใดสิมาใส่อัน
อ๋อโอ้บัดใดมันจากแม่แดงกะย้อนมันเป็นลายจังซี่
ก็เลยบอกอัน แล้วก็อันอันให้ร้านอันนั้นเฮ็ดอันนึงอันเฮ็ดใหม่เลยเด้นี่ตัวนี้
งาม งามเด้นี่
เฮ็ดใหม่เลย
เออ ก็เฮ็ดคู่กัน
ใส่จะใส่ได้สองเที่ย
แม่นคันว่าคิดตันอัน อันอยู่ในสูทมันเก่าหนูก็หนูก็ให้เราแกะออกไปเลย แล้วก็เอาอันใหม่นี่ใส่เพราะว่ามันอาจจะพออยู่ เพราะว่าเม็ดกลมมันยังมันยังเหลื่อมอยู่แต่ว่าเม็ดอันหมู่ที่เป็นเม็ดไอ้หยดน้ำแน่น่ะ เพราะว่าชุดนี้ปีปีก่อนเนี่ยใส่โศกเบิดปี มองช่วงเข้าช่วงข้างหลังมันก็เลยจะลาย เพราะว่ามันมันล้มลุกคลุกคลาน
บ่เป็นหยังดอก
ทั้งอะไรทั้งเขาตบทั้งหยังพร้อมแหม
เอากันเน้นๆ
อืม ยังมีการมาถามเฮาอยู่ว่าอั่นอ้ายบ่มีชุดสีชมพูเพิ่นว่าใส่ซุมื้อแหม
เอามันหลงเนาะกับเฒ่าแล้วกับประสาทเนี่ย
<laughs> เธอมันแก่แล้ว
หรือพี่ตา
ยังบ่เบิดน่ะ
หรือพี่ตาบอดสีหรือเปล่า
เหมือนแล้ว
บ่อืมฟาดอันเสื้อ New Collection บ้านฮัก VP ติอืม
สิงโต
มีแค่นี้นะไม่ได้ทำขาย
ใส่มง
สิงโตมีมงพะนะ
ทำแค่เรา
เออฟาด อันนี้มันเป็นคิตตันแท้ด้วยนี่
คือตัน
เซตหนึ่งไม่ใช่ถูกๆเด้พี่น้อง บอกง่ายๆเจ้ามาหมันเขาไว้ติ
โอ้ย
ซ้ำเงินหมันเลยเด้นี่
เนี่ยมันมีอันอื่นอยู่บ่ทันได้เว้า
เสียงพี่แม่
เอาล่ะไปล่ะสวัสดีบ๊ายบาย
ศูนย์สัวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อ้าวผู้ใดดับฟัน
นั่นไฟดับแล้ว
โอ้ย
สวัสดีพี่น้องหนึ่งท่าน
เอาไฟดับแล้ววันนี้ส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอ
ฮะ
ไฟดับแล้วส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอ <laughs> เย
มาแล้ว
่
โอ้เพิ่นเตะเพิ่นเตะปาก
มาแล้ว อืมอ้าวอ้าวอ้าว
<laughs>
กวางหลอนเด้อวันนี้
บ่แม่นอันพับเด้นี่
ไอ้ไฟไฟกระพริบใส่เจ้ามันเราเป็นร้อน
โอ้ย
เรือนหลังนี้ไฟดับ
ๆงามบักคักเบิ่งสิพาพี่น้องเบิ่งขออนุญาต
น่ารักจังสวัสดีครับ
สวยมากเลยนะหนู ใส่เลยนี่ เอ้ยบอกแล้วว่าออกฉากแรกนะเอคักคักโลด ฉากต่อไปคันอยากรีแลกก็จังรีแลกแต่ว่าก็ย่านอย่าหลุดมาตรฐานเฮาเพราะว่าเฮาก็ต้องแต่งให้มันสวย อันดับแรกเขาแนมมากเขาต้องเห็นความสวยเขาก่อน เขาค่อยมาฟังเสียง
หมอลำขอนแก่นจั่งซี้ล่ะเอ้หลายๆ
โอ้ย อย่าให้ฉันสูนเด้อผู้ใดเฮ็ดกับปลั๊กไฟเนี่ย ถึง ถึงมันสิเป็นอันนี้
ตาไทยแมนแล้วมันหลวม
โอ้ยบักไม้นึงเอาไปให้เราเฮ็ดเลยให้มันได้ใส่ท่านเตยล่ามื้อนี้เด้อ เอ้ยบ่ได้บังคับเด้แต่ว่าให้มันทันเตยล่ามื้อนี้
เว้ย สิดวนจีดอะ
ร้อยเมตรนึงแม่อ้าย หน่อยๆ ขอบคุณคนที่ทำปลั๊กไฟให้นะคะ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง
บายบาย
บ๊ายบาย
เอามาแบ่งเอื้อยแน่จากอัน
เอาแม่จับ เอาโลด
พี่น้อง ล่าสุดขอหวีน้องก่อนหวีเอื้อยมันอันนั้นแล้วมันบ่สามารถหวีได้แล้ว มันเป็นแนวอื่นแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องพีพีคนสวยแล้วก็น้องฟามี่คนงาม เปิด กระจกมึงคือคือกระจกเอื้อยเถอะนาง
ไม่ซื้อของเดียวกันปะ
บ่แม่นซื้อหมองเดียวกันบ่
บออันที่มันเสียของเอื้อยแม่
อ๋อ
บ่ บ่แม่นไปลักมาบ่มี
คือหนูหลักหรือเปล่าหรือเปล่า
ไปดิจ้าอุ๊ย ประทับใจอันนี้นี่ สวย เรืออย่างฮือ สอยมีไป
เฮ็ดเบิดแล้ว ตุ้มหู
คือบ่เห็นใส่
คือว่าเฮ็ดอันเครื่องเพชรสองชุด
มีบ่สอย
ก็อันนี้มันมีแค่ตุ้มหูกับ
อ่า เฮ็ดให้มันเข้าเซต
เอื้อยเราเฮ็ดอันนี่เด้ผู้ใส่
อ๋อ นี่เดี๋ยวบ่ใส่เออมันหลายอันกับปันกันใส่
มรดกตกทอด
ไอพี่พี่ใส่ก็งาม ไปพี่น้องไปหาแต่งหน้าแต่งตาก่อน ปื้ยลองพื้นสู่ชีวิตแห้งเหงื่อคนกับโฟดออกคนเหียงว่าเหงื่อหลายแท้
มื้อนี้ไลฟ์สดหน้ายืออีกแน่นอนมื้อใดไลฟ์สดนี่หนู
อะ <laughs>
ในไลฟ์สดเปลี่ยนลง
บ่เคยได้แต่งหน้างามจักเทื่อ
พี่บีขอ
เหงื่อโฟดออก
หน่อยค่ะถูกเลข
อีหลี
อืม
อายุ
เอาบัดยามเต้นมันบ่อันนั่นติมันบ่ลอกติของเอื้อยมันลอกออกหมดเลยเด้
หลอก
อ่า
ขนาดพี่แนนบ่ได้เต้นยังหลอกเอา
บัดนี้ แม่น ของพี่มันไม่ได้เปื่อยเหงื่อนะแต่ว่ามันลอกแบบแห้งไหม มันเป็นเปียงออกแบบจับออกได้เลยนะแหม่
แสดงว่ามันเป็นน้ำผิวหนา
เออผิวพี่เป็นคนผิวแห้งมากไง โอ้ยไปแล้วพี่น้องรอบที่สามบ๊ายบาย
บ๊ายบาย